الحمد لله الذي جعل الذرية الصالحة قرة عين والديهم في المعاش وبعد الممات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بين لنا حقوق الأهل والأولاد ورغبنا في حسن معاملتهم وتربيتهم على صحيح الاعتقاد وحسن الأخلاق والعبادات. وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องครับ ช่วงนี้ หรือต้นเดือนที่จะถึงนี้เป็นช่วงปิดเทอมเล็ก ปิดเทอมแรกของลูกๆหลานๆ เด็กๆที่เราส่งไปเรียน สำหรับพ่อแม่ที่ส่งลูกๆไปเรียนไกลบ้าน พวกเขาจะกลับมาอยู่กับพวกเราในช่วงเวลาสั้นๆ ประมาณ1 เดือนก่อนที่จะกลับไปเรียนใหม่ ในเทอมที่2อัลฮัมดุลิลลาห์การที่เรามีลูกๆมีเชื้อสาย ที่ดีมีลูกที่ซอเลห์ และการได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา นับเป็นเนืมัตประการหนึ่งที่ให้ความสุขกับพวกเรา เหมือนดุอาที่เราขอให้กับครอบครัวว่า ร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาจินาวะซุรริยาตินากุรเราะตะอะยุน วะญะอัลนาลิลมุตตะกีนอิมามะ โอ้พระผู้เป็นเจ้าของเราโอ้อัลลอฮ์ ได้โปรดให้เรามีความสุขใจความเย็นตาเย็นใจ ในคู่ครองของเรา ในลูกหลานที่เป็นเชื้อสายของเราด้วยเถิด อัลฮัมดุลิลลาห์ ลูกหลานเป็นเนืมัตจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นบททดสอบด้วย เป็นทั้งเนืมัตและเป็นทั้งบททดสอบ ถ้าเราดูแลลูกหลานของเราได้อย่างถูกต้องมันก็จะเป็นคุณค่ามหาศาลทั้งในดุนยา และก็อาคิเราะห์ แต่ถ้าสมมติพ่อแม่คนไหนผู้ปกครองคนไหนที่ละเลยการดูแลลูกหลาน ปล่อยให้เป็น ลูกน้องของชัยฏอนนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ไม่ได้ใส่ใจที่จะให้ศาสนากับพวกเขา ก็จะกลายเป็นความทุกข์สาหัสไม่แพ้กัน อัลลอฮฺตะอาลาตรัสว่า อินนามา อัมวาลุกุมวะเอาลาดุกุมฟิตนะฮ์ วัลลอฮุอินดะฮูอัจรุนอะซีม แท้จริงแล้ว ทรัพย์สินของพวกเจ้าและลูกหลานของพวกเจ้านั้นเป็นฟิตนะห์ เป็นบททดสอบ อัลลอฮฺตะอาลานั้นมีผลบุญอันใหญ่หลวงณที่พระองค์ อัลฮัมดุลิลลาห์เพราะฉะนั้นการสร้างครอบครัว ให้เป็นที่พอพระทัยพอใจ ของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เป็นสิ่งที่จำเป็น แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องอาศัยความพยายาม ต้องอาศัยปัจจัยต้องอาศัยเวลา ต้องอาศัยหลายๆอย่าง ให้มันสมดุล ซึ่งในอิสลามเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งหน้าที่ของคนเป็นผู้ปกครอง หน้าที่ในการดูแลลูกหลานเนี่ยสรุปออกมาง่ายๆ อย่างน้อย3ประการนี้พี่น้องลองคิดดูลองพิจารณาตัวเองดูว่าการที่เราจะทำให้ครอบครัวของเรา ให้เป็นครอบครัวมุสลิมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจเราได้ทำหน้าที่เหล่านี้หรือยังประการที่หนึ่ง เราต้องให้ความรู้ ให้การอบรมสั่งสอนแก่ลูกๆหลานๆของเรา เป็นหน้าที่ของเราเลยเพราะอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู กูอันฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารา วะกูดุฮันนาสวัลฮิญาเราะห์ โอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงปกป้องตัวของพวกเจ้า และลูกหลานของพวกเจ้าครอบครัวของพวกเจ้าให้พ้นจากไฟนรก จงปกป้องลูกหลานสมาชิกในครอบครัวของเราให้พ้นจากไฟนรกเนี่ยปกป้องอย่างไร ท่านอาลีบินอบีฏอลิบท่านบอกว่าความหมายในอายัดนี้ก็คือ อัลลิมูฮุมวะอัดดิบูฮุม จะปกป้องครอบครัวให้พ้นจากไฟนรกต้องสอนพวกเขา ต้องให้ความรู้พวกเขา ต้องให้มารยาทกับพวกเขาต้องสอน ต้องปลูกฝังศาสนาและมารยาทที่ดีให้กับลูกหลาน สอนให้พวกเขารู้จักอัลลอฮ์ สอนให้พวกเขารู้จักความเชื่อที่แท้จริง ที่บริสุทธิ์ สอนให้พวกเขารู้จักการทำอามัลอิบาดะห์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิบาดะห์ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเราก็คือการละหมาด มีคำสั่งลงมาโดยตรง ว่าให้สอนลูกหลานรู้จักละหมาด อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าวะมุรอะฮละกะบิศศอลาห์ วัศตบิรอะลัยฮา จงสั่งครอบครัวของเจ้าให้ละหมาด เพราะฉะนั้นผมเป็นผู้ปกครองเป็นพ่อเป็นแม่ ต้องบอกให้ลูกหลานละหมาดเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นี่คือประการที่หนึ่งต้องให้ความรู้ เราให้ความรู้ไม่ได้ก็ต้องไปให้ต้องมอบลูกหลานให้กับคนที่สามารถให้ความรู้กับลูกหลานเราได้ไปมอบให้กับครูไปมอบให้กับโรงเรียนไปมอบให้กับสถาบันการศึกษา ประการที่สองสิ่งที่ผู้ปกครองต้องให้กับลูกหลาน ให้ความรัก ให้ความเมตตาและการให้อภัย รวมอยู่ในชุดเดียวกัน รักเมตตาให้อภัย เพราะนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้สอนให้พวกเรา รู้จัก แม้ว่าบางครั้งเวลาที่เราจะสอนลูกอย่างที่บอกมันไม่ได้ง่ายมันมีอุปสรรคเยอะมันมีปัญหาเยอะมันไม่ได้ดังใจเราไปสักทุกเรื่อง ตอนเล็กๆมันอาจจะเชื่อฟังเราแต่พอมันโตขึ้นมาสักนิดนึงมันได้รับอิทธิพลมาจากคนนู้นคนนี้รับอิทธิพลมาจากสื่อเริ่มที่จะมีปัญหากับเราเริ่มที่จะทะเลาะกับเราเริ่มที่จะขัดเคืองใจเราอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่ายังไงยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอินนะมินอัซวาจิกุมวะเอาลาดิกุมอะดูวัลละกุมฟะฮซะรูฮุม ผู้ศรัทธาทั้งหลาย ลูกของพวกท่านบางคน คู่ครองของพวกท่านบางคนนี่อาจจะเป็นศัตรูของพวกท่าน เป็นศัตรูตรงนี้ไม่ได้แปลว่าต้องจับอาวุธมาห้ำหั่นกันไม่ใช่ศัตรูในสมรภูมิคำว่าศัตรูตรงนี้หมายถึงไม่ลงรอยกับเรา ไปคนละทิศคนละทางกับพ่อมัน ไปคนละแนวหรือไปไม่ยอมเชื่อฟังพ่อแม่ แต่ว่า ถึงแม้ลูกของเราจะไม่ลงรอยกับเราในบางเรื่องเขาก็ยังเป็นลูกเรายังเป็นสมาชิกในครอบครัวเราสิ่งที่เราต้องทำก็คือวะอินตะฟูวะตัศฟะฮูวะตัฆฟิรูฟะอินนัลลอฮะกอฟูรุรเราะฮีม นี่คือสิ่งที่เราต้องทำหนึ่ง วะอินตัศฟะฮู หากพวกเจ้าวะอินตะฟูหากพวกเจ้าไม่ลงโทษให้อภัยให้เมตตา วะตัศฟะฮู มองข้ามความผิดพลาดไปบ้าง วะตัฆฟิรูให้อภัยแล้วทำดี ให้อภัยแล้วเลี้ยงต่ออีก ให้อภัยแล้วยังดูแลต่ออีก ให้อภัย3ครั้ง วะอินตะฟูให้อภัยวะอันวะอินวะตัสฟะฮูให้อภัยวะตัฆฟิรูให้อภัยยาอัลลอฮ์ กับสมาชิกในครอบครัวต้องให้อภัยคูณ3เพราะเขาอยู่กับเราเขาเป็นสมาชิกของเราเพราะฉะนั้นให้อันที่สองเนี่ยต้องให้เยอะๆให้รักให้เมตตาและก็ให้อภัย กับคนที่เป็นสมาชิกในบ้านเรา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากรายงานของอบูฮุไรเราะห์ ครั้งหนึ่ง กับบะละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลฮัสซันบินอะลี وعنده الأقرع بن حابس التميمي جالسا فقال الأقرع إن لي عشرة من الولد ما قبلت منهم أحدا فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال من لا يرحم لا يرحم ครั้งหนึ่งท่านนบีเนี่ยหอมหลานชายของท่านฮัสซันบินอาลี แล้วข้างๆท่านเนี่ยมีซอฮาบะห์ที่ชื่ออัลอักเราะ บินฮาบิส อักเราะเนี่ยพอเห็นท่านนบีหอมหลานของตัวเองเนี่ยก็เลยพูดกับท่านนบีว่ายารอซูลุลลอฮ์ ฉันนี่มีลูก10คน ฉันไม่เคยหอมลูกฉันเลย ไม่เคยแสดงความรักให้กับลูกหลานเลย ท่านนบีก็เลยพูดกับอัลอักเราะว่ามันลายรฮัม ลายุรฮัม ใครที่ไม่มีความเมตตากับคนอื่นอัลลอฮฺตะอาลาก็จะไม่เมตตาเขา เพราะฉะนั้นสมาชิกในครอบครัวเราเป็นคนที่สมควรจะได้รับ ความรักและความเมตตาจากเราเป็นลำดับแรก เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะให้ความรักความเมตตาและการให้อภัยกับคนในครอบครัว ประการที่3ที่เราจะต้องให้กับลูกหลาน สำคัญไม่แพ้ทั้งสองประการก่อนหน้านี้นั่นก็คือ ให้ดุอา มอบดุอาให้กับลูกหลาน เหมือนที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى พูดถึงท่านนบีอิบราฮิมนี่ตัวอย่างของนบีอิบราฮิมที่ขอดุอาให้กับลูกหลานว่ายังไง ร็อบบิจอัลนีมุกีมัสศอลาห์ วะมินซุรริยะตี ร็อบบะนาวะตะกับบลดุอา ดุอานี้อยู่ในอัลกุรอานซูเราะตุอิบราฮิม อิบราฮิมขอดุอาว่ายาอัลลอฮ์ ให้ฉันเป็นคนที่ทำละหมาด ให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่รักษาการละหมาดบางทีการละหมาดเนี่ยบางทีเราก็ขี้เกียจ เราไม่สามารถที่จะทำการละหมาดให้มันเต็มที่ขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เราเองเนี่ยเป็นคนที่รักษาการละหมาดให้สมบูรณ์และไม่พอกับตัวเองอย่างเดียววะมินซุริยะตี ขอให้ซุริยัต ซุริยัตหมายถึงใครลูกหลานด้วย ขอให้ตัวเองเป็นคนที่รักการละหมาดและขอให้ลูกหลานของเราเป็นคนที่รักการละหมาดขอในดุอาเลย ซุบฮานัลลอฮ์นี่ยังใหญ่สำคัญที่สุดการละหมาดอย่างที่บอกเมื่อกี้ต้องสั่ง อย่างเดียวไม่พอต้องขอดุอาเสริมด้วยเสริมให้ลูกหลานเราเนี่ยเป็นคนที่ดูแลการละหมาดไปจนตายไปจนตลอดชีวิตว่ามินซุริยะติร็อบบะนาวะตะกับบลดุอาเคยขอไหม เราเคยขอไหมให้เราเป็นคนที่รักษาการละหมาดและให้ลูกหลานของเรารักษาการละหมาดเหมือนที่อิบราฮิมอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามได้ขอ และอีกอย่างหนึ่งดุอาของคนเนี่ยเราเห็นผู้อาวุโสทั้งหลายเนี่ยเกินอายุ40ไปหมดแล้วเนี่ย หลายคนที่เกินอายุ40ไปอย่าลืมดุอานี้ ดุอาที่ครอบคลุมทั้งตัวเองทั้งพ่อแม่และก็ลูกหลานที่อัลเลาะห์ตะอาลาสอนและเป็นดุอาของท่านอบูบักรไซดีนาอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันตอนที่ท่านอายุครบ40อัลเลาะห์ตะอาลาสอนดุอานี้ท่านก็อ่านดุอานี้ ดุอานี้ปรากฏอยู่ในซูเราะตุลอะฮกาฟอายะห์ที่15มีว่ายังไง ฮัตตาอิซาบะลกะอะชุดดะฮุ วะบะลกะอัรบะอีนซะนะตันกาละ เมื่อคนคนหนึ่งครบอายุ40เนี่ยให้เขาอ่านดุอานี้ ร็อบบิเอาซิอนีอันอัชกุรนิอ์มะตะกัลลตีอันอัมตะอะลัยยะ วะอะลาวาลิดัยยะ วะอันอะมัลศอลิฮันตัรฎาฮ์วะอัศลิฮลีฟีซุรริยะตีอินนีตุบตุอิลัยก วะอินนีมินัลมุสลิมีนมาชาอัลลอฮ์ดูอาคนอายุ40จากอัลกุรอาน ร็อบบิเอาซิอนีอันอัชกุรนิอ์มะตะกัลลตีอันอัมตะอะลัยยะอัลลอฮ์ขอให้ฉันเนี่ยขอให้พระองค์ดลใจฉัน ให้ฉันขอบคุณต่อเนืมัตต่างๆที่พระองค์ประทานมาอายุ40แล้วใช้ชีวิตมาเยอะแล้วได้รับสิ่งดีๆในชีวิตมาเยอะแล้วขอเป็นคนขอบคุณบ้างหลังจากนี้ ขอบคุณที่พระองค์ให้เนืมัตกับฉัน และขอบคุณที่พระองค์ประทานเนืมัตให้กับ พ่อแม่ของฉันนึกถึงคนเป็นพ่อบุพการีเราด้วย และ ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้ฉันเนี่ยรักษาอามัลศอลิฮ์วะอันอะมัลศอลิฮันตัรฎา วะอัศลิฮลีฟีซุรริยะตีนี่ตรงนี้เป็นจุดที่เกี่ยวข้องกับลูกหลานยาอัลลอฮ์ได้โปรดแก้ไขปรับปรุงดูแล ลูกหลานของฉันด้วยมีปรากฏอยู่ในดุอาของคนที่อายุ40อินนีตุบตุอิลัยฉันขอเตาบัตตัวต่อพระองค์ถ้ามีอะไรผิดพลาดในชีวิตที่ผ่านมาขอเตาบัตตัวต่อพระองค์และฉันขอประกาศว่าฉันเป็นมุสลิมผู้ยอมนอบน้อมต่อพระองค์เพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ให้ความรู้ ให้ความรัก และให้ดุอาเพื่อสร้างให้ครอบครัวของเรามีสายใยรักที่จะพากันกลับไปหาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ของครอบครัวบนพื้นฐานแห่งการอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮ์และนี่คือสิ่งที่เราทุกคนจะได้รับผลบุญในวันอาคิเราะห์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าวัลลซีนอามานูวัตตะบะอัตฮุมซุรริยะตุฮุมบิอีมาน อัลฮักนาบิฮิมซุรริยะตะฮุมวะมาอะลัตนาฮุมมินอามัลิฮิมมินชัยกุลลุมริอิมบิมากัซบะเราะฮีนบรรดาผู้ศรัทธาและมีลูกหลานที่ศรัทธาเหมือนกับเขา ในวันกิยามะฮ์อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้พวกเขาได้อยู่ด้วยกัน ถ้าสมมุติมีสมาชิกคนหนึ่งคนใด ได้เข้าสวรรค์ ชั้นสูงกว่าสวรรค์มีหลายชั้น สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเข้าสวรรค์ชั้นสูงกว่าลูกเราอยู่ชั้นล่างกว่า อัลเลาะห์ตะอาลาจะยกลูกหลานของเราไปอยู่กับเรา เพื่อเป็นการให้เกียรติ หรือถ้าเป็นลูกเราเอาถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเข้าสวรรค์ชั้นต่ำกว่าลูกเราขึ้นสวรรค์ที่สูงกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้เกียรติเราด้วยการให้เราขึ้นไปอยู่พร้อมๆกับลูกหลานเราที่อยู่สูงกว่าเรานี่คือความหมายของอายัดนี้ เพราะฉะนั้นต้องทำให้ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวชาวสวรรค์ให้ได้ อินชาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องครับบททดสอบที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับเราผ่านลูกหลานของเราเป็นอะไรที่บางครั้ง ไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้ อย่าว่าแต่คนธรรมดาอย่างเรา แม้กระทั่งบรรดานบี เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอปัญหาในการดูแลลูกหลานเนี่ย เจอปัญหาอะไรเนี่ยลองย้อนกลับไปศึกษาเรื่องราวของบรรดานบีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของครอบครัวนบียะกูบอะลัยฮิสสลาม พ่อของยูซุฟ ยูซุฟเนี่ย โดนพี่น้องของตัวเองพี่น้องของยูซุฟเนี่ยเป็นพวกเกเรในตอนแรก ทำร้ายน้องของตัวเองจนกระทั่งยะกูบเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง ยูซุฟโดนพรากออกไปจากยะกูบไปทิ้งลงไปในบ่อน้ำ แล้วกลับมาหลอกพ่อว่าโดนหมาป่าไปกินแล้วน้องของตัวเอง ยะกูบทำยังไงยะกูบรับมือกับลูกที่เกเรเหล่านี้ยังไงถ้าเรากลับไปอ่านซูเราะห์ยูซุฟเราจะได้รับบทเรียนมากมายเหลือเกินซึ่งขออนุญาตเอามา3อย่าง ที่เป็นคุณลักษณะของยะกูบในการรับมือ เวลาที่เลี้ยงลูกเวลาที่เจอปัญหาในการเลี้ยงลูกประการที่หนึ่ง อดทนอย่างสวยงาม ในซูเราะห์ยูซุฟเนี่ยจะมีสองที่ที่อัลเลาะห์ตะอาลาพูดถึงคำพูดของยะกูบว่าฟะซับรุนญะมีล หมายถึงอะไรซับรุนญะมีลนบียะกูบบอกว่า อะไรก็ตามที่ลูกๆทำกับพ่อเนี่ย พ่อจะอดทนฟะซับรุนญะมีล ต้องอดทนในการรับมือกับปัญหาที่ลูกๆก่อให้เรา แล้วต้องเป็นการอดทนที่สวยงามหมายถึงอะไรอดทนที่เก็บเอาไว้ ไม่ไปตีโพยตีพายไม่ไปพูดไม่ไประบายกับคนอื่นระบายกับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อดทน ประการที่สองแม้ว่าลูกๆของตัวเองเนี่ยจะเกเรแค่ไหนแต่คนเป็นพ่อไม่เคยหยุดที่จะสอนลูก ให้คำแนะนำกับลูกๆตลอด ตอนที่พี่น้องของยูซุฟจะไปที่เมืองอียิปต์ยะกุบก็แนะนำว่าเวลาเข้าเมืองเนี่ยอย่าเข้าไปในประตูเดียวให้แยกย้ายกันเข้าไป นะตอนที่กลับมาแล้วบอกว่าบุญยามินลูกคนน้องของยูซุฟเนี่ยโดนกักตัวกลับมาพูดกับพ่อพ่อก็บอกว่าไม่เป็นไรออกไปหาน้องให้เจอเพื่อจะได้เจอพี่จะได้เจอยูซุฟพี่ของบุญยามินด้วย เพราะฉะนั้นยะกุบไม่เคยท้อ ลูกของเราจะมีปัญหาแค่ไหนเราอย่าย่อท้อที่จะสอนเขาที่จะแนะนำเขาเพื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเปิดใจเขาสักวันหนึ่ง และประการสุดท้ายให้พึ่งอัลลอฮ์ อยู่เสมอนบียะกูบประกาศชัดเจนว่าท่าน ซุบฮานัลลอฮ์นะท่านพึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะอย่างเช่นที่ท่านบอกว่า ฟัลลอฮุค็อยรุนฮาฟิฎา ตอนที่พี่น้องของยูซุฟบอกว่าจะเอาเบนยามินไปอียิปต์ด้วย ยะกูบบอกว่าฉันไม่รับฉัน ไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจพวกเจ้าเพราะกลัวว่าพวกเจ้าจะทำเหมือนกับที่เคยทำกับยูซุฟแต่ไม่เป็นไรฉันมีอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเป็นผู้ดูแลที่ดีที่สุดดูแลเบนยามินดีกว่าที่พวกเจ้าดูแลเบนยามินอีกฟัลลอฮุค็อยรุนฮาฟิฎาฝากการดูแลลูกหลานเราให้กับอัลลอฮ์ และตอนที่นึกถึงยูซุฟจนกระทั่งตาบอด สิ่งที่ยะกูบทำก็คือร้องเรียนกับอัลลอฮ์ กาลอินนามะ อัชกูบัสซีวะฮุซนีอิลัลลอฮ์วะอะลัมุมินัลลอฮิมาลาตะละมูนฉันขอร้องเรียนต่ออัลลอฮ์สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดความทุกข์ใจของฉันทั้งหมดความกังวลใจของฉันทั้งหมดขอร้องเรียนต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى สุดท้ายด้วยการที่เราเห็นยะกูบอดทน ดูแลลูกอย่างนี้สุดท้ายครอบครัวของนบียูซุฟครอบครัวของยะกูบก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันหลังจากที่ผ่านอุปสรรคต่างๆมามากมายทั้งหมดอพยพไปที่อียิปต์และได้รับการตอบรับต้อนรับอย่างดีจากยูซุฟอะลัยฮิสสลามวะรฟะอะบะวัยฮิอะลัลอารชวะครูละฮุสุจญดะวะกาลยาอะบะติฮาซาตะวีลุรุยายมินกับลุกัดญะอะลฮาร็อบบีฮักกะวะกัดอัห์ซนะบีอิซอัครจนีมินัสซิจนิวะจาอะบิกุมมินัลบดวิมินบะอดิอันนะซะกัชชัยฏอนบัยนีวะบัยนะอิควะตีอินนะร็อบบีละตีฟุนลิมายะชาอินนะฮูฮุวัลอาลีมุลฮะกีมเพราะฉะนั้นพี่น้องครับครอบครัวเป็นเนืมัตที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราจำเป็นที่เราจะต้องห่วงแหนและรักษาพยายามที่จะรักษาสายใยรักในครอบครัวของเราเพื่อที่เราจะได้รับผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่ทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ต่อไปอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดكما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم عذب كفرة أهل الكتاب الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم ارحم إخواننا المستضعفين. اللهم أنجل المستضعفين من المسلمين في فلسطين، في غزة يا رب العالمين، وفي كل مكان يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.